สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับช่อง Guiding Light by Joe ครับ วันนี้เราจะมา pick a card กันนะครับ เราจะมา pick a card กันในหัวข้อที่ว่า งานที่ล้นมือจะผ่านไปได้ด้วยดีไหม มีไพ่สามกองให้เลือกเช่นเคยครับ มีไพ่กองรถแวน กองกล้องถ่ายรูป แล้วก็กองกระเป๋าเดินทางครับ ให้เวลาเลือก ห้า วินาทีครับ โอเคครับ ถ้าเลือกได้แล้วไปเริ่มกันเลยครับ สวัสดีครับ สำหรับคนที่เลือกไพ่กองรถแวนนะครับ กับหัวข้อที่ว่างานที่ล้นมือจะผ่านไปได้ด้วยดีไหม เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ โอเคครับผม สำหรับคนที่เลือกไพ่กองรถแวนนะครับผม ผมว่าสถานการณ์การงานของคุณในช่วงนี้นะ งานคุณมันมีความแบบ มันมีความ ยากแบบว่า ยากที่ทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยหน่ายใจอะ แต่คุณยัง control ได้อยู่นะครับผม ผมว่าทั้งงานของคุณที่เข้ามาทั้งยากแล้วก็เอ่อ ทั้งแบบเหมือนเร่งรีบนะครับผม เร่งรีบรีบร้อนที่จะทำให้คุณต้องจัดการบริหารมันให้มันทันท่วงที แต่ว่าคุณจัดการได้นะที่ผ่านมาคุณพยายาม เอ่อ เหมือนเขาเรียกว่า balance จัดสรรงานได้ตลอด คุณมี ความเชี่ยวชาญในเรื่องเนื้องานของตัวคุณเองนะครับผม คุณมีความเข้าใจ มีความเชี่ยวชาญ แล้วก็มีความเก่งมากในงานของคุณ คุณสามารถ balance จัดการ จัดการอารมณ์ตัวเองได้ด้วยนะครับ แล้วก็จัดการเวลาได้ว่าอันไหน เร่งรีบทำก่อนทำหลัง คุณมีการจัดสรรจัด priority ได้ดี ใช่แล้วผมว่าคุณแบบว่าคุณดูจะมีหัวหน้าหรือมีผู้ใหญ่ที่เขาให้การ support ช่วยเหลือคุณด้วยนะครับผม ถามว่าที่ผ่านมารู้สึกเหนื่อยไหมเหนื่อยครับ รู้สึกเหนื่อย รู้สึกอึดอัดใจ บางอย่างอยากจะให้มันดีกว่านี้ หรืออยากจะให้มันแบบเหมือนเป็นไปตามที่วางไว้ แต่บางอย่างมันไม่เป็นอย่างนั้น แต่ภาพรวมมันยังไม่ได้ดูเป็นอะไรที่เสียหายนะครับ เพียงแต่ว่าคุณจะยังรู้สึกเหมือนแบบมันยังไม่เต็มที่ มันยังไม่เต็มที่กับแบบเหมือนเป้าหมายที่คุณวางไว้ มันยังไม่ตอบโจทย์ชัดเจน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบนี้นะครับ แต่ภาพรวมมันยังดูโอเค ดูดีอยู่นะ ไม่ได้มีอะไรที่แบบเสียหายรุนแรงอย่างนั้นนะครับผม ใช่เลย แล้ว มันจะผ่านไปได้ด้วยดีไหมงานที่ล้นมือนะครับผมผมคิดว่าเอ่อคนที่เลือกไพ่กองรถแวนนะที่ผ่านมาคุณทำงานแบบ คือความผิดพลาดแทบจะน้อยมากเลยนะครับผมคุณมีคุณมีจุดเด่นอยู่ตลอดนะครับผมหมายถึงว่าเวลาทำงานส่งงานมันมันก็ผ่านมาได้ด้วยดีตลอดนะครับแล้วงานนี้ก็เป็นอีกหนึ่งงานเหมือนกันที่มันจะผ่านไปได้นะครับผมใช่ครับเพราะว่าผมว่าคุณมีมีประสบการณ์คุณไม่ได้มีประสบการณ์แค่เรื่องงานคุณแบบ แบบดูคนออกคุณประเมินสถานการณ์ได้คุณแบบรู้จักอารมณ์คนมองว่าเอ้ยเขาจะต้องเป็นยังไงคุณจะต้องเสิร์ฟแบบไหนเออคุณมีการแบบเหมือนพูดคุยเจรจา ต่อรองได้แล้วคุณก็มีความแบบเหมือนมีความยืดหยุ่นนะครับคุณคุณมีแบบเหมือนใจที่เปิดกว้างแล้วคุณก็จะไม่แบบเหมือนไม่กดดันตัวเองมากจนเกินไปใช่ครับผมที่ผ่านมาคุณเหมือนรับมือกับปัญหาแล้วกับอารมณ์คนได้ตลอดแล้วนี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งงานงานที่ล้นมือไม่ว่าจะล้นมือยังไงแต่มันยังคงผ่านไปได้ด้วยดีเหมือนที่ผ่านมานะครับผมมันอาจจะแบบ เอ่อไม่ไม่ได้ถึงกับผ่านแบบชิล สบายๆแต่มันมีการไฟท์กันมีการสู้มีการต่อรองซึ่งมันจะต้องเป็นคุณที่ต่อรองพูดคุยเจรจางานที่ล้นมืออยู่ คุณมีวาทศิลป์คุณมี คุณคุณมีคำพูดที่มันดูน่าเชื่อถือดูน่าฟังดูแบบ ดูมีความน่าเชื่อถือมากๆ ถ้าสมมติว่างานไหนที่มันล้นมือแล้วคุณรู้สึกว่าทีมคุณมันเหนื่อยมากๆแล้วตัวคุณเหนื่อยมากๆแล้วถ้าคุณจะอยากจะต่อรองเจรจาหรืออะไรเงี้ยคุณสามารถต่อรองเจรจาได้ด้วยนะครับผมทำมันจะทำให้เหมือนยืดยืดงานออกไปทำให้มีเวลาแล้วก็มาเก็บงานในส่วนที่คุณกำลังถืออยู่ในมืออยู่อย่างเงี้ยครับผมแล้วมันดูจะเป็นการแบบ happy ทั้งคุณแล้วก็ทั้งทีมเลยนะครับผม ใช่เลยนะมันจะผ่านไปได้มันจะผ่านไปได้ด้วยประสบการณ์และและ skill การแบบ ดูคนการมองสถานการณ์การวางแผนของคุณเลยนะครับผมใช่เลยครับผมยังไงลองพิจารณาดูนะครับเป็นกำลังใจให้ครับ สวัสดีครับสำหรับคนที่เลือกไพ่กองกล้องถ่ายรูปนะครับกับหัวข้อที่ว่า งานที่ล้นมือจะผ่านไปได้ด้วยดีไหมเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ โอเคครับผมสำหรับคนที่เลือกไพ่กองกล้องถ่ายรูปนะครับผมผมคิดว่าสถานการณ์การงานของคุณนะครับผมที่ผ่านมาผมว่าคุณดูเหนื่อยแล้วก็เครียดมากเลยนะครับผมผมว่าคุณต้องแบกรับภาระงานของใครหลายๆคนที่เขาเหมือนทิ้งไว้แล้วก็ไม่ทำต่อนะครับผมเหมือนคุณจะต้องไปเก็บขวาดเก็บมาทำเก็บมาจัดการเพราะว่าผมคิดว่าคุณน่าจะเป็นคนที่อาจจะเป็นเหมือนเป็นเจ้าของ อาจจะเป็นเจ้าของงานเป็นเจ้าของโปรเจกต์นี้หรือเป็นเจ้าของธุรกิจอะไรแบบนี้นะครับผมเลยทำให้แบบมันมีคนที่ under น้อยกว่าคุณนะครับ under คุณหรือว่าเป็นลูกน้องหรือ น้องๆที่ทำงานอยู่ภายใต้คุณน่ะเขาดูทำงานอาจจะดูมี ความไม่เรียบร้อยบางอย่างหรือมันไม่ถูกต้องแล้วคุณต้องกลับมาเป็นคน revise แก้ไขปัญหาต่างๆนะครับถามว่าคุณเหนื่อยไหมคุณเหนื่อยนะแล้วคุณก็รู้สึกแบบว่าเสียใจว่าทำไมถึงอืมงานมันออกมาเป็นอย่างนี้ทำไมที่คุณบีฟไว้หรือที่คุณให้ข้อมูลไว้มันดูไม่ตรงใจคุณมันดูทำให้ งานมันดูไม่เรียบร้อยแบบนี้ครับผมเออที่ผ่านมาคุณก็รู้สึกมีความเสียใจมีความรู้สึกเหนื่อยเบื่อด้วยนะครับผมเออแล้วก็น่าจะมีคำพูดหรืออะไรบางอย่างที่คุณอาจจะแบบมีการพูดคุยหรือตำหนิซึ่งกันและกันอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็จะมีคำพูดอะไรเหล่านี้ทำให้รู้สึกเสียใจทิ่มแทงอยู่นะแต่ถามว่า เนื่องจากผมว่าคุณเป็นคนดูงานหลักเป็นดู ดูภาพรวมแล้วก็เป็นคนที่ถืองานจริงๆทำงานจริงๆนะครับผมผมก็เลยคิดว่าคุณยังคงโฮมันได้อยู่นะคุณยังรู้สึกมีความแบบ ยังจัดการได้แต่ว่าความรู้สึกอารมณ์ความเหนื่อยแล้วก็ความงานที่มันมีพุ่งเข้ามาเยอะนะครับคุณก็รู้สึกเหนื่อยแต่ภาพรวมเมนหลักอ่ะยัง ทุกความรู้ทุกข้อมูลมันยังอยู่ในมือคุณแล้วคุณยังเป็นคนเหมือนเหมือนกุม กุมบังเหียนกุมงานใหญ่นี้อยู่นะครับผมใช่เลยครับผมแล้วมันเป็นงานที่เยอะแล้วก็ล้นจริงๆแล้วถามว่างานที่ล้นมือเนี้ยจะผ่านไปได้ด้วยดีไหมผมยังคิดว่าคุณยังสามารถทำไหวอยู่นะครับผมเพราะว่าคุณคุณเป็นตัวเมนอ่ะคุณเป็นผู้เชี่ยวชาญในในเนื้องานนี้จริงๆไม่ว่าใครที่จะทิ้งงานไปแต่ว่าคุณยัง ยังเหมือนแบบว่ากอบเก็บมันขึ้นมาได้ยังจัดการมันได้อยู่แต่ถามว่าทำไปด้วยความที่ไม่ได้รู้สึกว่ามีความสุขหรือสนุกนะครับผมทำไปด้วยความเครียดอยู่นะแล้วก็แบบทำไปเบื่อหน่ายไปแต่ว่าก็คือถามว่ายังเดินงานคุณก็ยังกั้นใจนะคุณยังกั้นใจผลักดันเดินงานได้อยู่แล้วงานนี้ผมคิดว่ามีผู้ใหญ่หรือคนที่เขาอยู่แบบว่าเหนือกว่าคุณนะครับเขาเขาก็รู้สึกถึงปัญหานี้นะเขาพยายามช่วยเหลือ support คุณอยู่นะครับผมใช่ทั้งที่คุณขอหรือไม่ได้ขอจริงๆผู้ใหญ่ท่านเนี้ยเขาดูเขาดูมองอยู่ตลอดเลยเขาถามว่าคุณเบื่อหน่ายคุณเหนื่อยเขาพยายามที่จะ support เท่าที่เขาจะทำได้เออบางบางคนบางท่านได้แบบ เอ่อซื้อน้ำซื้อขนมมาฝากเป็นกำลังใจทางอ้อมแบบนี้นะครับผมหรือบางคนบางท่านคือเขามี power ที่จะช่วยเนื้องานจริงๆช่วยหั่นงานหรือช่วยเจรจากับ partner หรือกับลูกค้าที่แบบ ดีลแล้วมันดูเหมือนแบบติดขัดมีปัญหาเขาพยายามที่จะจัดการช่วยเหลือคุณนะคุณมีผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือคอย support นะครับผมแล้วผมคิดว่างานนี้จะผ่านไปได้ด้วยดีได้จะต้องใช้ trick นิดนึงนะครับผมบางอย่างมันอาจจะตรงไปตรงมามากไม่ได้นะ มันจะต้องมีการใช้ trick ต่อรองดึงดูดเจรจาหรือหรือพูดคุยหลังบ้านนะครับผมเออมันต้องมีเรื่องแบบนี้นิดนึงนะแบบอาจจะแบบไม่ได้ถึงแบบใต้โต๊ะโหดร้ายกันขนาดนั้นนะแต่ว่ามันมันต้องใช้ trick เดี๋ยวเดี๋ยวคุณลองดูประเมินสถานการณ์ดูนะครับว่ามันต้องยังไงหรือไม่กับผู้ใหญ่ของของคุณที่คอย support คุณตรงเนี้ยคุณลองพูดคุยหรือลอง ลองแบบเสนอ option solution อะไรแบบนี้เผื่อว่าหัวหน้าคุณเขาจะมีไอเดียแล้วจะได้เป็นการแบบเหมือน เหมือนไปด้วยกันทั้งคุณแล้วก็หัวหน้าแต่งานนี้มันต้องใช้ trick นะครับผมถึงจะผ่านไปได้อย่างราบรื่นนะครับผมใช่เลยยังไงลองพิจารณาดูนะครับเป็นกำลังใจให้ครับ สวัสดีครับสำหรับคนที่เลือกไพ่กองกระเป๋าเดินทางนะครับกับหัวข้อที่ว่า งานที่ล้นมือจะผ่านไปได้ด้วยดีไหมเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ อืม โอเคครับผมสำหรับคนที่เลือกไพ่กองกระเป๋าเดินทางนะครับผมผมคิดว่าการงานของคุณที่ผ่านมาน่ะคุณดูมีทีมมีคนคอยช่วยเหลือ support ไดซึ่งกันและกันอยู่นะครับผมใช่เลยนะมันมีความแบบเหมือนเหมือนช่วยๆกันจริงๆเนี่ยเป็นทีมที่ช่วยๆกันนะครับผมคนไหนติดอะไรแล้วแบบเหมือนก็จะยื่นมือเข้าไปช่วยกันหรือว่ามีคุณติดอะไรก็จะมีน้องๆหรือมาพี่ๆคอยช่วยคอยแบบ อ่าเหมือนแบบผลักดันมันไป ช่วยช่วยเหลือกันไปได้แบบนี้นะครับผมเออที่ผ่านมามันก็ดูมีการช่วยเหลือกันนะแล้วก็ผมคิดว่า มัน มันก็ยังทำให้คุณแบบ รู้สึกว่าแบบเออ เหมือนแบบว่าบางอย่างคุณยังอยากทำอยากทำอะไรด้วยตัวเองอยากจัดการด้วยตัวเองอยู่บ้างบางงานบางปัญหาคุณก็รู้สึกเกรงใจที่จะต้องไปขอความช่วยเหลือจากไกลแต่ที่ผ่านมาคุณก็ได้รับความช่วยเหลือนะครับแม้ว่าคุณจะรู้สึกแบบอืมบางทีคุณก็เอางานเก็บมาคิดมาเครียดบางทีคุณก็รู้สึกเกรงใจมากหรืออะไรแบบเนี้ยใช่เลยที่ผ่านมามันมันค่อนข้างดีนะมันมันก็ผ่านมาได้ แล้วจริงๆคุณก็ ทีมงานของคุณผมว่ามี skill สูงมากเลยแบบมีการต่อรองพูดคุยเจรจาอะไรบางอย่างงานที่มันหนักๆโหดๆที่ผ่านมาก็มีการแบบ เหมือนต่อรองเหมือนมีกลยุทธ์ต่างๆที่มันทำให้รอดผ่านมาได้นะครับผมใช่นะ ถึงแม้ว่าบางงานมันอาจจะดูฉิวเฉียดเหมือนจะไม่รอดแต่มันก็รอดมาแล้วนะครับผมสำหรับที่ผ่านมานะแล้วตอนนี้ปัจจุบันนี้งานที่ล้นมืออยู่มันจะผ่านไปได้ด้วยดีไหมนะครับผม ผมคิดว่าทีมคุณยังมีการช่วยเหลือกันอยู่นะ เป็นทีมที่ดูแบบว่า มีความเครียดงานในมือก็เยอะนะ แต่ว่าพอจะบทจะขอความช่วยเหลือเอ้ยก็ช่วยกันจริงๆนะ คุณจะช่วยเหลือหรือว่าบางทีคุณก็อาจจะไปหยิบยื่นให้ความช่วยเหลือจากคนในทีมก็ยังเป็นบรรยากาศที่ดูช่วยเหลือกันอยู่นะ แล้วก็ผมคิดว่างานอ่ะมันก็ยังถือได้โฮได้นะครับ คุณก็ยังดูมีวิสัยทัศน์หรือมีการจัดการลำดับงานต่างๆ ได้ได้อย่างดีนะครับผมแต่เพียงแต่ว่างานนี้จะต้องแบบว่าอาจจะลงโฟกัสรายละเอียดนิดนึงนะครับผมคิดว่ามันจะยังมีงาน มีเงื่อนไขหรือมีรายละเอียดบางอย่างที่มันต้องเหมือนเหมือนโฟกัสนิดนึงนะครับผมเพราะว่าบางทีบางอย่างมันดูเหมือนแบบไม่มีอะไรแต่ว่ามันมันอาจจะคุณอาจจะมองข้ามนะครับผมเออมองข้ามหรือแบบว่า อืมไม่ทันสังเกตเออแล้วตรงนั้นมันอาจจะทำให้แบบเป็นปัญหาเล็กๆน้อยๆที่จะต้องกลับมาแก้กลับมาแบบ revise อีกครั้งหนึ่งใช่ครับผมแต่ถามว่ามันผ่านไปได้ไหมมันยังผ่านไปได้ด้วยตัวคุณเองที่จัดสรรงานที่ได้ทีมอยู่แล้วก็ที่มีความเชี่ยวชาญจริงๆในเนื้องานแล้วก็กับตัวทีมของคุณคุณยังมีน้องๆที่ไว้ใจได้พี่ๆที่คอยให้การช่วยเหลือ support กันยังมีคนที่ไว้ใจได้ฝากฝังกันช่วยกันได้อยู่ครับผมยังมีอยู่นะแต่ว่าขอให้ให้เราระมัดระวังบางอย่างที่มันเป็นเหมือน เอ่อเนื้องาน condition เงื่อนไข หรือเอกสารอะไรบางอย่างที่จะต้องคอยดูคอยสังเกตหน่อยนิดนึงนะครับเพราะว่าบางทีถ้าตัวคุณเองคุณมองหลายงานคุณอาจจะมองข้ามผ่านมันไปแต่ถ้ามี มีพี่ๆน้องๆหรือคนในทีมเขาคอยแบบกระซิบบอกหรืออะไรอย่างนี้ขอให้คุณแบบหยุดหยุดนิดนึงนะแล้วก็ลองพิจารณาดูอีกทีว่าเอ่อที่เขาเตือนมาเนี่ยมัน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 จริงอย่างนั้นไหมเพราะว่าคน มีคุณจะมีคนคอยเตือนคอยบอกคอยช่วยเหลือนะครับผมเออถ้าเขาทักท้วงอะไรคุณลองเก็บมาพิจารณาดูนะครับผมใช่เลยแต่ถามว่างานผ่านไปได้ไหมมันมันผ่านได้นะแต่ว่าผมคิดว่ามันยังมันไปพร้อมกับความเครียดคุณก็จะยังรู้สึกแบบว่า จัดสรร handle คุณยังรู้สึกเหมือนแบบว่ามันเป็นภาระที่จะต้องแบกคุณเฝ้ารอคอยว่าเมื่อไหร่จะถึงถึงแบบขีดเส้นเราจะต้องส่งจะต้องจบสักทีวัน วันนี้ตอนนี้คุณก็ยังรู้สึกเครียดนะกลางคืนก็ยังนอนไม่ค่อยหลับยังมีอารมณ์ที่แบบมันเครียดค้างคาอยากจะให้ทุกอย่างผ่านไปได้แต่มันจะผ่านไปได้นะครับขอให้คุณแบบว่า ค่อยๆไปนะอย่าเครียดมากนะคุณยังมีทีมยังมีคนที่ไว้ใจได้ได้คอยฝากฝังแล้วก็คอยเตือนคุณอยู่อย่างนี้ครับผมใช่แล้วงานที่คุณถือถืออยู่ในมือจริงๆคุณ คุณมีความเชี่ยวชาญอยู่แล้วนะครับผมก็ขอให้แบบเหมือน เหมือนแบบเหมือนระมัดระวังอารมณ์ตัวเองว่าอย่าเครียดมากจนเกินไปขอให้ให้ไปไปตามนี้ไปตามที่คุณเคยไปนะให้ได้ตามนี้ไปนะครับผมแล้วมันจะผ่านไปได้นะครับผมใช่เลยครับผมยังไงลองพิจารณาดูนะครับเป็นกำลังใจให้ครับ
ถ้าคลิปนี้ช่วยไกด์ให้คุณเห็นอะไรบางอย่างชัดขึ้น ฝากกดไลค์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันครับ